ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนชาวคณะนะคะ แก๊งหญิงล้วนชาวฟิลิปปินส์ ก็กำลังตื่นเต้นกับฉากสวย แล้วก็มีช็อกโกแลตให้ชิมด้วย อร่อย ช็อกโกแลตอร่อยมาก กินฟรี แต่เขามีขายด้วยนะ ที่นี่เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกันแล้วอ่ะ รถลูกกวาดน่ารักปะดูของที่เขาให้ชิม Hello. Thank you.
I like this one. I like this one. You take a picture, Lee. And when you go back to Thailand, you're gonna show them those lovely
วิดีโอ
I can I can take your picture.
pictures. Oh, yeah. Oh, please.
เจ้านายใจดีช็อปคุกกี้ถุงใหญ่จากร้านช็อกโกแลต เสร็จปุ๊บเราก็ได้รับแจกกันคนละชิ้น อร่อย Candyland Train Station เดินทางที่พัก ขอทานปิน มาถึงแล้วห้าง เอส เอ็ม กลิ่นเหมือนโลตัสบ้านเรา เหมือนโลตัสบิ๊กซีเราๆเนี่ย กลิ่นนะ เริ่มแรกหลังจากสัมผัส ส่วนคนคนโคตรเยอะ เป็นเพราะว่าไอ้นี่แน่เลยอ่ะ มันเป็นซูเปอร์อยู่ข้างหน้าเปล่าพอเลี้ยวย้ายโซนมาเริ่มมีกลิ่นของความเป็นห้างแบบผู้ดี แสดงว่าตะกี้นี้คือเราเข้าประตูซูเปอร์ กลิ่นมันเลยเลยเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตคือตอนนี้ลบหน้าแล้วโคตรโทรมอ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็จะมาทานอาหารกัน ถามว่าเน็ตมีไหม ไม่มี อดจับโปเกมอนอีกแล้ว โห ชั้นห้ามีร้านสเก็ต แล้วก็มีร้านโยเกิร์ต เดี๋ยวจะไปชั้นสี่ มีลานโบว์ลิ่ง ไปกับชาวคณะสาวๆ นายพาไปเลี้ยงโบว์ลิ่ง เราเจอสาวๆแต่งตัวชิวๆแล้ว โบว์ลิ่งฟิลิปปินส์ เอ้ย เรียกว่าอะไรสนุกสิครู โบว์ลิ่งที่นี่กิจการโคตรดี ตอนนี้ชาวเราก็ได้โต๊ะแล้วนะครับ roommate เรา roommate เรา <laughs> วันนี้เพิ่งวันที่สามพฤศจิเองอ่ะ เขาเตรียมฉลองคริสต์มาสกันแล้วอ่ะ ที่ฟิลิปปินส์ฉลองกันไวมาก
Oh, she's like, she's gonna hang.
เขากำลังซ้อมกันอยู่อ่ะ จะแขวนคนเต้นโชว์หรือสักอย่าง คอสเพลย์แมงกะพรุนอ่ะ อย่างเท่ ต้องมีเต้นเปล่า นั่น เต้นแล้ว ตอนนี้ สี่ทุ่มยี่สิบแล้ว ห้าง ห้างเลิกแล้ว แต่คนเขายังดูแมงกะพรุนเต้นระบำอยู่ อ๋อ Sky of Snow Christmas Circus Show มีทำขากระดิกดุกดิกด้วย
F No, it's actually a public transportation.
เหรอ อันนี้กินได้นะเนี่ย เป็นขนมปังจริงๆนะ เขาบอกว่าเป็นขนม เป็นขนมปังขิงอะไรสักอย่างตะกี้ลองดมดูหอมๆ เจอตัวตุ่นหนึ่งตัว ให้ ซี พี มาซะเยอะเชียว คืนนี้เป็นคืนที่สองแล้วก็เป็นคืนสุดท้ายที่อยู่ที่นี่ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนสี่สิบเจ็ดนะ ตุ่มเหม็นหลับแล้ว ก็จะมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง วันนี้มันหวังหลัง halloween แล้วอะ ตัวหน้าตาเหมือนบ้านเราเลยอะ ที่นี่คนเขาเล่นกันดึกดึกนะ ฟงปริ้งตลอดเวลา ตึกที่อยู่นี่ก็เป็น Richmonde Hotel ถัดไปเป็นโรงแรมเลยมั้ง แถวนี้เรียกว่าโซน ortigas อะ อยู่ในมะนิลา ฟิลิปปินส์
สำรวจยิมวันนี้วันนี้สีน้ำเงินยึดหมดเลย โหสีน้ำเงินเอามีแดงเหลืองดูไกล โอ้สิ สุ่มดูสิได้ยิมเลย ที่นี่เป็นของโก๊ปเหรอวะ ดูดิอยู่ที่ช็อปโก๊ปหมดเลย อย่างเมืองไทยอยู่ทูช็อปใช่ปะ รู้ว่าไก่ยังอุตส่าห์จะหมุน คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะ พรุ่งนี้ออกไปข้างนอกไม่มีเน็ตอะสงสัยไม่ได้จับเสียขวัญ